นะอันนี้ทำความเข้าใจเบื้องต้นไว้หน่อย และผมจะอธิบายให้ฟังวันนี้สักสั้นๆเอาสรุปสรุปนะครับให้เป็นความรู้ประกอบเวลาเราจะปฏิรูปการเมือง ว่าระบบรัฐสภาแบบอังกฤษเนี่ยเป็นยังไง เห็นไหมฮะระบบรัฐสภาแบบอังกฤษเป็นยังไง วันนี้ ระบบรัฐสภาแบบอังกฤษนอกจากใช้ที่ประเทศอังกฤษแล้ว ก็มีประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมของอังกฤษ เอาไปใช้อยู่เยอะเลยไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์นะครับมาเลเซีย ปากีสถานอินเดีย ศรีลังกาหรือประเทศในแอฟริกาเยอะใช่ ใช้รูปแบบอังกฤษ ประเทศไทยประเทศญี่ปุ่นเนี่ยไม่เคยเป็นอาณานิคมอังกฤษนะครับ แต่ว่าเราก็ใช้รูปแบบอังกฤษเหมือนกัน เราประยุกต์รูปแบบอังกฤษมาใช้เหมือนกันนะครับ หลักการสำคัญของระบบรัฐสภาคืออะไรพี่น้อง ไปดูที่อังกฤษ หลักการข้อหนึ่งเลย ประชาชนเป็นผู้เลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโดยตรง อังกฤษเนี่ยเขามีสภาผู้แทนราษฎรบางทีเขาเรียกว่าสภาสามัญ มีสมาชิก หกร้อยห้าสิบเก้าคนทั่วประเทศ มาจากการเลือกตั้งหนึ่งเขตหนึ่งคน หกร้อยห้าสิบเก้าคน นะครับนี่เป็นสภาผู้แทนราษฎร แต่ว่าอังกฤษนั้นมีสองสภาครับพี่น้อง เราเรียกว่าวุฒิสภาอังกฤษไม่เรียกวุฒิสภาอังกฤษเรียกว่าสภาขุนนางหรือว่า House of Lords เป็นสภาขุนนางถามว่าทำไมถึงเป็นสภาขุนนางอาจารย์สมบัติ ก็เพราะว่า สมาชิก ใน สภาขุนนาง ประเภทที่หนึ่ง เป็นพวกพระสงฆ์พระสงฆ์นะครับเป็นพวกอาบิชอปเป็นพวกบิชอปมีทั้งหมดเนี่ยยี่สิบหกองค์เป็นพระสงฆ์ยี่สิบหกองค์ อันที่สอง เขาเรียกว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายมีอีกยี่สิบเอ็ดคนยี่สิบเอ็ดคน อันที่สามนะครับ เป็นขุนนาง เป็นขุนนางที่สืบทอดฐานันดรศักดิ์ได้ตายไปแล้วลูกเป็นต่อได้ มีอีกเจ็ดร้อยกว่าคน นะครับ และก็มีขุนนางที่มีตำแหน่งสืบทอดไม่ได้ตายแล้วจบกัน อีกสามร้อยกว่าคนรวมทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คนนะพี่น้อง นี่วุฒิสภาของอังกฤษนะของเรามีหนึ่งร้อยห้าสิบนะของเรามีหนึ่งร้อยห้าสิบวุฒิสภาเราหนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ของอังกฤษพี่น้องจำไว้หน่อย ทั้งหมดที่เรียกว่าสภาขุนนางนี้มาจากการแต่งตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง หลายคนจะถามอาจารย์สมบัติเอ้า วุฒิสมาชิกมาจากการแต่งตั้งเนี่ยเป็นประชาธิปไตยเหรอ เฮ้ยของเรามีหนึ่งร้อยห้าสิบคนเนี่ยนะ เลือกตั้งมาจังหวัดละคนเจ็ดสิบเจ็ดคนอีกเจ็ดสิบสามคนให้สรรหามานะพวกนปชพวกเสื้อแดงยังบอกว่าไม่เป็นประชาธิปไตยเลย และของอังกฤษตกลงอังกฤษเป็นประชาธิปไตยไหมพี่น้อง เออเอาสิ เห็นไหมครับ ประเทศอังกฤษนั้นวุฒิสภาหรือสภาขุนนางของเขามาจากการแต่งตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าอำนาจ อำนาจของสภาขุนนางที่มาจากการแต่งตั้งน้อย น้อย มีอำนาจเฉพาะการกลั่นกรองกฎหมายและถ้ากฎหมายการเงิน ไม่ให้มีอำนาจในการกลั่นกรองด้วยเอากับเขาสิ เห็นไหมครับอำนาจเขาจะน้อยมาก นี่สภา วุฒิสภาของอังกฤษจริงๆวุฒิสภาของไทย เราก็มีอำนาจในการกลั่นกรองกฎหมาย แต่ว่ากฎหมายการเงินเรามีอำนาจในการกลั่นกรองด้วย ซึ่ง เราไม่มีอำนาจในการเสนอร่างกฎหมาย นะครับเพราะฉะนั้นวุฒิสภาของไทยเราก็ไม่ได้มีอำนาจมากเท่าไหร่นัก นะเพราะฉะนั้นจะเห็นนะครับว่าสถาบันนิติบัญญัติของอังกฤษเนี่ยครับต้นแบบเลยนะต้นแบบเลยมีสองสภาหนึ่งสภาผู้แทนราษฎร ครับมีสมาชิกหกร้อยห้าสิบเก้าคนมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนและมีอำนาจสูงสุด ส่วนสภาขุนนางหรือวุฒิสภา มีพันกว่าคน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คนนะครับมาจากการแต่งตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอำนาจนิดเดียวมีอำนาจนิดเดียวนิดเดียว นะครับและก็นี่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติของอังกฤษและพี่น้องที่รักทั้งหลาย รู้ไว้อีกนิดหนึ่งของอังกฤษเนี่ย เนื่องจากเขาพัฒนามานานละ การเมืองของเขาให้ความสำคัญกับระบบพรรคมาก เขาถือว่าพรรคเลือกคนประชาชนเลือกพรรค พรรคจะไปคัดไปคัดสรรมาใครเป็นคนดีไปเลือกมาคนดีแล้วพรรคส่งไป แล้วประชาชนเขาดูว่าเขาชอบพรรคไหน เขาไม่เคยสนใจตัวคนสมัครเท่าไหร่เขาจะดูว่าเขาชอบพรรคไหน ถ้าเขาชอบพรรคไหนเขาเลือกพรรคนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่หัวหน้าพรรคมีชื่อเสียงมาก มีบารมีมากอย่างแทชเชอร์ อย่างโทนี่แบลร์เอออย่างนี้ได้รับเลือกตั้ง สามสี่ สมัยติดกันเลย นะครับนี่ก็จะเห็นว่าหัวหน้าพรรคมีความสำคัญมาก และถ้าพรรคไหนได้เสียงกลางมากข้างมากเกินครึ่งหัวหน้าพรรคนั้นเป็นนายกไปเลยพี่น้อง ไม่ต้องมาเสียเวลาโหวตในสภายุ่งยากเสียเวลาเปล่าๆไม่ต้องรอสามสิบวันประชุมไม่ต้อง ประกาศผลออกมาพรรคไหนมีเสียงข้างมากก็ ควีนอลิซาเบธเชิญตัวหัวหน้าพรรคให้ไปทำหน้าที่นายกเลย ยกเว้นคราวที่แล้ว พรรคอนุรักษ์นิยมกับพรรคแรงงานไม่มีพรรคหนึ่งพรรคใดได้เสียงข้างมาก ควีนอลิซาเบธเลยต้องดูก่อนว่าจะผสมกับพรรคไหนได้หรือยังปรากฏว่าพรรคอนุรักษ์นิยมผสมกับพรรคเสรีประชาธิปไตยได้เกินครึ่งก็เลยแต่งตั้งให้หัวหน้าพรรค อนุรักษ์นิยมเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างนี้แหละพี่น้องเพราะงั้นรูปแบบอังกฤษเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีรัฐบาลผสมนะมันมีโอกาสที่จะมีรัฐบาลผสม และก็มันก็จะมีเรื่องของการยุบสภาการอภิปรายไม่ไว้วางใจทำให้สภาอยู่ไม่ครบวาระทำให้นายกรัฐมนตรีอยู่ไม่ครบวาระอันนี้เป็นแบบอังกฤษเลย เป็นระบบรัฐสภาแบบอังกฤษและเราก็เอามาใช้ อันที่สองครับหลักการข้อที่สองบอกให้พี่น้องเข้าใจสั้นๆก็คือว่า นายกรัฐมนตรี มาจากเสียงข้างมากในสภา ถ้าบ้านเราก็หมายความว่าให้สภาผู้แทนราษฎรเป็นคนเลือกนายกรัฐมนตรี แต่ของเขาเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาเลือกถือว่าพรรคไหนได้เสียงข้างมากให้หัวหน้าพรรคนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีเลย เร็วดิทันใจดิ แต่ถ้าให้เลือกมันก็ชนะอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันเสียงข้างมากในสภา แสดงเห็นว่า ระบบรัฐสภานั้น ประชาชนไม่ได้เลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรงเห็นไหมครับเลือกสสจากเขตเล็กๆเขตหนึ่ง แล้วให้พวกสส ที่อยู่ในสภาไปเลือกนายกรัฐมนตรีแบบที่เราใช้หรือที่อังกฤษใครมีเสียงข้างมากก็ ควีนอลิซาเบธแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีเลย แสดงให้เห็นว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนทั้งประเทศไม่ใช่เห็นไหมครับนี่คือความแตกต่าง ให้สสประชาชนคล้ายๆให้อำนาจสสเถอะเป็นคนเลือกนายกรัฐมนตรี หลายคนบอกอาจารย์สมบัติ โอ้ยแล้วทำไมเราไปมอบ อำนาจให้พวกสสซึ่งเราไม่น่า ไม่ไว้วางใจเลยนะ ที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงมาแล้วให้ไปเลือกนายกทำไม ทำไมเราไม่เลือกนายกรัฐมนตรีของเราโดยตรงอ่ะไอ้อย่างนี้เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเราเรียกว่ารูปแบบแบ่งแยกอำนาจเป็นคนละรูปแบบกันมีและในโลกนี้มี นะไม่เหมือนกับรูปแบบอังกฤษอย่างนี้เป็นต้นอย่าไปคิดว่าทุกอย่างมันเหมือนอังกฤษหมดนะไม่ใช่ ทุกอย่างมันไม่เหมือนอังกฤษทั้งหมด และเดี๋ยวผมจะบอกว่าระบบรัฐสภาของอังกฤษยังมีจุดอ่อนหลายเรื่อง และเดี๋ยวนี้ประเทศเกิดใหม่ในโลกนี้นะ มีน้อยประเทศมากเกือบนึกไม่ออกเลย ที่เลือกใช้ระบบรัฐสภา เพราะก็ถือว่าเป็นระบบที่มีจุดอ่อนมากเหลือเกินเขาไม่นิยมใช้กันไม่นิยมมีแต่บ้านเราเนี่ยยังหัวปักหัวปั๊มอยู่นะ <laughs> กับไอ้ระบบรัฐสภาที่ล้มลุกคลุกคลานกันมาแปดสิบเอ็ดปีแล้วเนี่ยนะครับอ่ะอันที่สาม หลักข้อสาม ก็คือว่า ให้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีอำนาจในการตรวจสอบรัฐบาลโดยการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ ฟังแล้วดูเหมือนดี แต่ถามว่าใครเป็นคนอภิปรายไม่ไว้วางใจพี่น้อง ฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านถ้ามีเสียงข้างน้อย ให้อภิปรายคอแตกไปสำเร็จไหมพี่น้องสำเร็จไหม ลงมติทีไรเสียงข้างมากชนะทุกครั้งอะพี่น้อง ชนะทุกครั้ง เพราะฉะนั้นการตรวจสอบโดยการอภิปรายไม่ไว้วางใจเวลาประเทศไทยเอามาใช้เนี่ยมีใครอยากฟังเขาอภิปรายไม่ไว้วางใจบ้าง โอ้โหมันทั้งเถื่อนมันทั้งถ่อยมันทั้งถีบนะ เอาครบเลย นะมีบางคนบอกอาจารย์สมบัติผมไม่ให้ลูกหลานผมฟังการอภิปรายในสภาหรอกนะเดี๋ยวมันจะ สันดานถ่อยเถื่อนเหมือนสมาชิกนะสภาผู้แทนราษฎรดูอย่างนั้นเลยนะพี่น้อง เพราะฉะนั้น การตรวจสอบโดยการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยหลายประเทศโดยเฉพาะประเทศด้อยพัฒนาหรือประเทศกำลังพัฒนาถือว่าไม่มีส่วนในการพัฒนาระบอบประชาธิปไตย และก็เป็นการ ปลูกฝัง มารยาทที่ไม่ดี ตัวแบบที่ไม่ดีที่ให้ประชาชน รับฟัง และก็พวกผู้แทนราษฎรของเราไม่เกรงใจเลยนะ ฝ่ายค้านจะอภิปรายมีหลักฐานอะไรแบบไหนยังไงนางดอกงิ้วทำไม่ดีอะไรแบบไหนยังไงเวลาลงมติ ฝ่ายรัฐบาลชนะหมดครับพี่น้อง ฝ่ายรัฐบาลชนะหมด เขาถึงบอกว่ามันเป็นเหมือนปาหี่อะ มันเป็นเหมือนปาหี่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยแบบนี้ ถ้ารูปแบบแบ่งแยกอำนาจของอเมริกาได้เรื่องเลย เขาไม่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ว่าให้คณะกรรมาธิการนะตรวจสอบเลย และถ้าพบว่ามีความผิดอัยการอิสระเอาเรื่องไปสอบสวนต่อฟ้องศาลเอาเข้าคุกไปเลยพี่น้องเอาเข้าคุกไปเลย เขาตรวจสอบกันแบบนั้น นะครับ ประการที่สี่นะครับพี่น้อง เขาให้นายกรัฐมนตรีมีอำนาจในการยุบสภาบอกว่าเป็นการถ่วงดุลอำนาจกัน นะถ้าฝ่ายสภามีอำนาจในการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ก็ให้นายกรัฐมนตรีมีอำนาจในการยุบสภาได้ ตรงนี้แหละครับพี่น้องที่มีปัญหา ที่ทำให้ระบบรัฐสภานั้นไม่มีเสถียรภาพ รัฐบาลอาจจะอยู่ไม่ครบวาระเพราะว่าถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือว่าอาจ จะต้อง ลาออกอย่างนี้เป็นต้น ทำให้การพัฒนาประเทศ เขาบอกว่า ไม่ไม่มั่นคงไม่มีเสถียรภาพ อันนี้เป็นหลักข้อที่สี่และประเทศไทยเอามาใช้แบบนี้ครับ และเราเคยมีปัญหามาตลอดเลย ก่อนรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์เนี่ยเรามีแต่รัฐบาลผสมรัฐบาลผสมตกลงกันไม่ได้ปราณีผลประโยชน์ปราณีประนอมผลประโยชน์ไม่ได้ก็ยุบสภานะหรือว่าต้องลาออกจัดตั้งรัฐบาลใหม่อย่างนี้เกือบทุกครั้งพี่น้อง ทำให้การเมืองไทยมันล้มลุกคลุกคลานอยู่ทุกวันนี้ที่เขาบอกว่าเป็นจุดอ่อน ประการสุดท้าย เนื่องจากว่าระบบรัฐสภาแยกออกระหว่างประมุขของประเทศกับนายกรัฐมนตรีชัดเจน อังกฤษเนี่ยเขามีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเขาก็ใช้สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นประมุขมาโดยตลอด และก็หัวหน้าฝ่ายบริหารคือนายกรัฐมนตรีแยกออกจากกัน ทีนี้ประเทศที่เอารูปแบบอังกฤษไปใช้แล้วไม่มีพระมหากษัตริย์เช่นสิงคโปร์ไม่มีพระมหากษัตริย์ อินเดียไม่มีพระมหากษัตริย์ ปากีสถานไม่มีพระมหากษัตริย์อย่างนี้ เขาก็ไปตั้งประมุขเรียกว่าประธานาธิบดี อยู่เป็นเทอมๆเพราะฉะนั้นเวลาที่พวกเราไปดูประเทศไหนมีประธานาธิบดีไม่ได้หมายความว่าประเทศนั้นใช้ระบอบประธานาธิบดีแบบเดียวกับอเมริกามีประธานาธิบดีเหมือนกันแต่เป็นระบบรัฐสภาแบบเดียวกับอังกฤษครับพี่น้อง อันนี้เราต้องเข้าใจหน่อยต้องเข้าใจหน่อยไม่เหมือนกันนะทั้งโลกนี้ไม่เหมือนกันเลยทีเดียวนะครับอันนั้นเป็นหลักการสำคัญของระบบรัฐสภาและประเทศไทยก็เอาระบบเนี่ยมาใช้มาใช้แล้วเกิดปัญหาอะไรขึ้นพี่น้อง ปรากฏว่าระบบเนี่ยเขาได้วิเคราะห์กันนักวิชาการเขาได้วิเคราะห์กันแล้วว่ามีจุดอ่อนหลายประการ จุดอ่อนประการแรกก็คือ ระบบรัฐสภาแบบอังกฤษเนี่ย รัฐบาลอาจจะไม่มีเสถียรภาพ เพราะอาจจะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจหรืออาจจะต้องลาออกนะแล้วก็ทำให้ รัฐบาล แล้วก็สภามีอายุสั้น ทำให้ต้องเปลี่ยนทั้งรัฐบาลเปลี่ยนทั้งสภาบ่อย นะอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ประเทศไทยเจอมาโดยตลอดก่อนรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์